ดีค่ะ วันนี้นะคะป้าติ๋มมาบ้านกาแฟป้าตุ่นนะคะหอมกลิ่นกาแฟสดนะคะ ร้านนี้ไหมมีมาตั้งแต่ 1981 นะคะ ก็ประมาณปี 2524 นะคะ เนี่ยค่ะ น้องเล่าให้ฟังว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นมากเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเนี่ยนะคะกาแฟเขาหอมจริงๆนะคะ เชิญค่ะ
มันไม่หวานเลยนะคะอร่อยมาก
เนี่ยค่ะภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาบ้านกาแฟป้าตุ่นนะคะ กาแฟหอมมากๆเลยนะคะ เค้กอร่อยสดนะคะ สดเลยค่ะทำมาเองเลยนะคะ เมื่อกี้ น้องบอกว่าป้าตุ่นตอนนี้อายุ 81 แล้วนะคะ เสาร์อาทิตย์คนแน่นมากเลยนะคะ ก็ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ได้มาบ้านกาแฟป้าตุ่นนะคะภูมิใจมากๆเลยนะคะ ค่ะอร่อยทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น เค้กนะคะเมื่อกี้ทานไปแล้วค่ะเค้กผลไม้นะคะ แล้วต่อมาก็จะทานคุกกี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะค่ะ เพื่อนคะคุกกี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ไง ค่ะ นี่นะคะเนี่ยค่ะ ใหม่สดนะคะจากเตาเลยนะคะป้าตุ่นทำเองเลยนะคะ เดี๋ยวป้าติ๋มก็จะรับประทานคุกกี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ หอมนุ่มมากเลยค่ะ ไม่มีที่ติเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนร้านกาแฟบ้านกาแฟป้าตุ่นนะคะเนี่ยค่ะมากับพี่สาวนะคะ โดยมีหลานสาวแนะนำมานะคะค่ะ ป้าติ๋มอุดมสุขนะคะ จบการรายงานข่าวแค่นี้นะคะ จบข่าวค่ะว้าว